คุณผู้ชมคะภาพการชุมนุมในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาได้เห็นการนำรถเมล์ขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.นำไปใช้นะคะซึ่งวันนี้ก็ได้มีการแถลงของกลุ่มรัฐวิสาหกิจขสมก.ที่ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับการนำรถเมล์ไปใช้ในภารกิจของตำรวจซึ่งเกี่ยวข้องกับการชุมนุมทางการเมืองอีกด้านหนึ่งก็มีข้อเสนอค่ะว่าน่าจะมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกรณีที่รถเมล์ของขสมก.ต้องเสียหายในระหว่างที่ถูกนำไปใช้ในช่วงของการชุมนุมการเรียกร้องที่เกิดขึ้นและแถลงการของรัฐวิสาหกิจขสมก.มีรายละเอียดอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการนำรถเมล์ไปใช้การออกมาแถลงของทางรัฐวิสาหกิจขสมก.ในครั้งนี้มีความหมายอย่างไรคะคุณอุรชัย
ครับ เป็นข้อกังวลนะครับคือการแถลงของเขาในวันนี้เนี่ย สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจขสมก.ผมสรุปออกมาเป็นจุดยืน2ข้อนะครับจุดยืนข้อแรกคือไม่เห็นด้วยที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำรถของขสมก.คือรถเมล์เนี่ยนะฮะอย่างภาพที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับนำไปใช้ปิดถนนคือทางสหภาพแรงงานเนี่ยเขาใช้คำว่านำรถเมล์ของเขาไปใช้เป็น barrier เขาใช้คำนี้ด้วยซ้ำไปนะครับไม่เห็นด้วยที่จะนำไปใช้แบบนั้นว่าง่ายๆคือผิดวัตถุประสงค์นะครับอีกด้านหนึ่งคือไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าทางขสมก.และตำรวจจะเป็นโจทก์ร่วมกันในการฟ้องเรียกค่าเสียหายที่รถเมล์เสียหายจากการชุมนุมเนี่ยนะครับ เป็นโจทก์ร่วมกันไปฟ้องกลุ่มผู้ชุมนุมนี่คือ2ข้อหลักๆที่เขาได้แถลงมาวันนี้นะครับคุณผู้ชมนึกภาพการชุมนุมที่ผ่านๆมาจะมีบางครั้งที่เราจะเห็นว่าตำรวจนำรถเมล์ไปกั้นเป็นแนวอย่างภาพนี้นะครับกั้นเป็นแนวกั้นเพื่อไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยเคลื่อนขบวนไปต่อตามเส้นทางที่ต้องการได้เหมือนกับว่าเป็นแนวกั้นขนาดใหญ่ใช้แทนบารีเออร์ปูนซึ่งทางรถเมล์ก็อาจจะสูงกว่าเนี่ยนะครับกั้นเป็นแนวใหญ่ยากที่จะเคลื่อนย้ายทีนี้สิ่งที่ทางสหภาพแรงงานเขาออกมาเรียกร้องก็คือแบบนี้ผิดวัตถุประสงค์แล้วก็นำไปสู่ความเสียหายด้วยสรุปทั้งหมดที่ตำรวจขอรถเมล์ไปใช้3ครั้งหลักๆนะครับจำนวนรวมรถเมล์ทั้ง3ครั้งรวมกัน121คันนะครับแบ่งอย่างนี้ครับ14ตุลาคม22คัน25ตุลาคม44คันแล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา8พฤศจิกายน55คันนะครับทั้ง3ครั้งมีรถเมล์เสียหายรวมกัน6คัน3คันในจำนวน6คันนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับถามว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วย ทำไมถึงต้องมีปัญหากับการขอยืมรถเมล์ไปใช้ในงานที่อาจจะพูดได้ว่าเป็นงานราชการเป็นภารกิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ1เสียโอกาสในการนำรถเมล์ไปใช้วิ่งรับส่งผู้โดยสารซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อาจจะเป็นภาพรวมนะครับ2เสียโอกาสในการใช้รถเมล์มาสร้างรายได้แล้วก็3มันมีความเสี่ยงครับที่พนักงานจะบาดเจ็บเพราะว่าพนักงานของขสมก.ฝึกมาเพื่อเป็นผู้ให้บริการไม่ได้ฝึกมาเพื่อเป็นผู้รับสถานการณ์การชุมนุมครับ
เราเองนะไม่เห็นด้วยนะครับการที่ทางเจ้าที่ตำรวจ นะครับนำรถโดยสารของขสมกเรานะครับไป ขวางกับผู้ชุมนุมนะครับ เพราะเนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันก็พูดง่ายๆว่าประเทศไทยเราเป็นระบอบประชาธิปไตย ปกครองโดย มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำความไม่เข้าใจกันอะไรก็ต้องมีบ้างในการชุมนุมเพราะฉะนั้นเราจะไปอยู่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้
คุณบุญมาเนี่ยย้ำมากนะครับว่าพนักงานของขสมก.ฝึกมาให้บริการเหมือนที่ผมได้เล่าไปไม่ได้ฝึกมาเพื่อจะเป็นผู้รับสถานการณ์ความขัดแย้ง จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ถูก ฝึกฝนหรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติหน้าที่ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งแบบนี้ด้วยซ้ำไปคุณณัฐฐาอีกอย่างหนึ่งความเสี่ยงเนี่ยมันไปตกอยู่กับพนักงานมากเกินไปแล้วก็การนำรถของรถเมล์ขสมก.ไปใช้แบบนี้เขากังวลว่ามันเสี่ยงเหมือนกันที่จะทำให้ภาพลักษณ์องค์กรถูกครอบทับด้วยการเมืองสีเสื้อครับ
ค่ะแต่การออกมาแถลงในครั้งนี้ก็น่าคิดนะคะเพราะว่าทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบอกว่าไม่อยากที่จะให้นำรถเมล์ไปใช้ในกิจการเพื่อที่จะร่วมสนับสนุนภารกิจของตำรวจในการชุมนุมทางการเมืองแต่ด้านหนึ่งก็เห็นว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายตรงนี้นี่เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างตำรวจและบอร์ดขสมก.หรือเปล่าคะ
ครับ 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 ครับคือทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลออกมาให้ข่าวนะครับว่า จะร่วมกับทางขสมก.ในการฟ้องเรียกค่าเสียหายกับผู้ชุมนุมในกรณีที่รถเมล์เสียหายเนี่ยนะครับแต่ว่านี่กลายเป็นประเด็นหนึ่งครับที่ถูกพาดหัวในสื่อออนไลน์สื่อหนังสือพิมพ์วันนี้เยอะทีเดียวนะครับเพราะว่าสหภาพแรงงานขสมก.เขาอ้างอำนาจของเขาตามมาตรา 40 วงเล็บ 4 นะครับกฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ว่าโดยการปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ขององค์กรนะครับเป็นหน้าที่โดยตรงของสหภาพแรงงานเขาใช้คำนี้นะครับเขาใช้คำว่าเป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงของสหภาพแรงงานในการปกป้องทรัพย์สินนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเท่านั้นแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหายังระบุด้วยว่าเขาถ้าตำรวจจะมาขอใช้รถเมล์ของขสมก.ในการปฏิบัติภารกิจลักษณะนี้อีกก็จะคัดค้านนะครับจริงๆที่ผ่านมาได้ส่งหนังสือคัดค้านไปทางบอร์ดบริหารขสมก.แล้วก็ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณศักดิ์สยามชิดชอบแล้วด้วยนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเป็นวิวาทะร่วมกันซึ่งทางสหภาพแรงงานเขาก็มีความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการนี้อย่างชัดเจนครับ
รถเมล์ทุกคันที่อยู่ที่นี่และอาคารสำนักงานทั้งหมดเนี่ย ซื้อหามาด้วยเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์นะครับ สหภาพแรงงานเป็นเพียงแต่พนักงานที่คอยปกป้องสิทธิ์ตามนะครับ ตามพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ครับ 2543 นะครับมาตรา 40 วงเล็บ 4 นะครับชัดเจนครับว่าเรามีอำนาจที่จะออกมาเรียกร้องในค่าเสียหายตามที่ตำรวจบางท่านนะครับที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเรามีอำนาจหรือไม่นะครับวันนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าในการแถลงการนะครับก็ต้องบอกว่าเรายืนยันนะครับว่าเรามีอำนาจหน้าที่ในการปกป้องนะครับและสหภาพแรงงาน ไม่เห็นด้วยกับทาง ตำรวจบางท่านที่นะครับอภิปรายแล้วก็สัมภาษณ์สื่อออกมาว่า จะให้ขสมก.กับตำรวจเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องผู้ชุมนุมนั้นสหภาพขอคัดค้านเรื่องนี้เราไม่ยุ่งเกี่ยวด้วยใครเช่ารถเราไปใครขอความอนุเคราะห์รถเราไปผู้นั้นต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
แต่การชุมนุมใหญ่นี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง 14 พฤศจิกายนค่ะ
ครับ
รวมถึงครั้งต่อๆไปในอนาคตด้วยถ้ามีการขอความร่วมมือให้นำรถเมล์ไปใช้ในภารกิจการชุมนุมนี้ทางสหภาพแรงงานของขสมก.จะว่ายังไงคะ
จริงๆเดายากเหมือนกันว่าตำรวจจะขอหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าขอสหภาพแรงงานเขาวางแผนล่วงหน้าแล้วครับเขาจะคัดค้านแล้วก็เตรียมที่จะขอฟ้องศาลปกครองกลางเพื่อที่จะขอคำสั่งศาลคุ้มครองไม่ให้นำรถเมล์ไปใช้เป็นแนวกั้นหรือว่าเป็น barrier อย่างที่ทางสหภาพเขาใช้คำพูดเรียกเนี่ยนะครับ
ก็เป็นจุดยืนของทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจขสมก.นะคะส่วนวันที่
ครับ
14 ก็คงจะต้องติดตามว่าจะมีรถเมล์ไปอยู่ในภารกิจในที่ชุมนุมทางการเมืองหรือไม่
ครับ
ขอบคุณคุณวรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ